ถ้าหากว่าใครนะคะกำลังหาตัวเลือกในการช่วยลดหย่อนภาษีของรายได้ปี 2564 นี้นะคะ วันนี้ม่วยมีตัวเลือกดีๆมานำเสนอจ้า ไปดูกันเลย ก่อนเราจะเข้าเรื่องกันนะคะ เดี๋ยววันนี้ขอมาทบทวนกันนิดนึงว่าตัวลดหย่อนภาษีที่ทางกรมสรรพากรเขากำหนดไว้ให้เนี่ยมีอะไรบ้าง ตัวแรกเลยค่ะ เป็นค่าลดหย่อนส่วนตัว 60,000 บาท อันนี้ทุกคนได้แน่นอน ไม่ว่าจะรายได้เท่าไหร่นะคะ เราได้อยู่แล้ว 60,000 บาท อันที่ 2 ถ้าเรามีการแต่งงานแล้ว ย้ำแต่งงานแล้วนะคะ เราสามารถใช้ตัวเลือกในการลดหย่อนภาษีของคู่สมรสได้ แต่ขออนุญาตแบบอัศเจรีตัวใหญ่ๆเนาะ คู่สมรสนั้นต้องไม่มีรายได้ในปีบัญชีที่ผ่านมาด้วยนะคะ 3. ถ้าเพื่อนๆนะคะ เป็นสตรีมีครรภ์กำลังมีบุตร หรือทำการคลอดบุตรเรียบร้อยแล้วในปีบัญชีนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถนำค่าคลอดบุตรและค่าฝากครรภ์ทั้งหมดที่เพื่อนๆได้ใช้จ่ายไปนะคะ เอามาขอลดหย่อนภาษีได้นะคะ ได้สูงสุดไม่เกิน 60,000 บาทเลย แต่ว่าเพื่อนๆต้องไปดูเงื่อนไขของสรรพากรอีกทีนึงนะคะ ข้อที่ 4 นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีลูกแล้ว เพื่อนๆสามารถที่จะนำลูกของตัวเองนะคะ ไปลดหย่อนภาษีได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าตามเงื่อนไขสรรพากรเหมือนเดิมนะคะ ข้อที่ 5 นะคะ ค่าเลี้ยงดูบิดามารดาค่ะ เพื่อนๆสามารถนำบิดามารดาของเรา หรือเพื่อนๆสามารถที่จะนำบิดามารดาของคู่สมรสของเราที่เราแต่งงานนะคะ ถูกต้องตามกฎหมายมาช่วยกันลดหย่อนภาษีก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่คุณพ่อคุณแม่ทั้งของเราและของคู่สมรสนะคะ ต้องมีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์นะคะ ในปีภาษีที่เรากำลังจะยื่นรายได้ในปีนั้นๆด้วยค่ะ โดยที่เรานะคะสามารถที่จะยื่นลดหย่อนคนละถึง 30,000 บาทเลยทีเดียวค่ะ กลับไปเช็คคุณพ่อคุณแม่กันดีๆนะคะ ข้อที่ 6 แล้วนะคะ ข้อนี้นะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการอุปการะค่ะ อุปการะผู้พิการหรืออุปการะผู้ทุพพลภาพนะคะ เราสามารถที่จะเอามาลดหย่อนได้ถึงคนละ 60,000 บาทเลยทีเดียวค่ะ เพื่อนๆได้อุปการะบุคคลเหล่านั้นถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ ถ้าถูกต้องตามกฎหมายเพื่อนๆสามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้เลยพร้อมโชว์เอกสารนะคะ ต่อมานะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการประกันและการออมนะคะ ซึ่งว่าขออนุญาตแบ่งเป็น2 part นะคะ part แรกเป็นเรื่องของการประกัน part ที่ 2 เป็นเรื่องของการลงทุนหรือการออมนะคะ ตัวแรกนะคะเป็นเรื่องของประกันชีวิตค่ะ ประกันชีวิตส่วนนี้นะคะ เราสามารถที่จะซื้อได้สูงสุดคือ 100,000 บาทเลย อันที่ 2 เป็นเรื่องของประกันสุขภาพ ประกันสุขภาพนะคะ สูงสุดได้ถึง 25,000 บาท แต่ประกันทั้ง 2 ตัวนี้นะคะ ทั้งประกันชีวิตและประกันสุขภาพรวมกันต้องไม่เกิน 100,000 บาท งงไหมคะเพื่อนๆไม่งงหรอก เรื่องนี้มันเรื่องง่ายๆ ข้อที่ 3 นะคะ ประกันสังคมค่ะ เพื่อนๆสามารถนำประกันสังคมที่บริษัทหักลดหย่อนของเราไปในแต่ละเดือนนะคะ เพื่อนๆสามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้เช่นเดียวกันค่ะ 4 ค่ะ ประกันสุขภาพของบิดามารดานะคะ ถ้าเพื่อนๆมีการซื้อประกันให้กับบิดามารดาค่ะ เพื่อนๆสามารถนำประกันนั้นๆค่ะ มาลดหย่อนภาษีของเพื่อนๆได้ ไม่เกิน 15,000 บาทนะคะ ลองดูค่ะเพื่อนๆ เรามาดูในส่วนของ part ที่ 2 กันบ้างนะคะ part ที่2นะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนค่ะเพื่อนๆสามารถที่จะเลือกการลงทุนได้หลายอย่างมากเลยนะคะเริ่มตั้งแต่การลงทุนแบบลงทุนด้วยตัวเองในบริษัทนะคะหรือลงทุนกับทางกองทุนต่างๆค่ะเดี๋ยววันนี้ว่าจะพามาดูนะคะว่ากองทุนไหนสามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้บ้างไปดูกันเลยนะคะกองทุนแรกนะคะคือ RMF ค่ะ RMF เนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะซื้อหน่วยลงทุนและต้องถือครองจนถึงอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆสามารถที่จะขายกองทุนนี้ค่ะได้แล้วก็กำไรในการขายกองทุนนะคะไม่ต้องมาคำนวณภาษีใดๆเลยดีมากๆเลยนะคะทีนี้ค่ะกองทุน RMF เนี่ยเขามีเงื่อนไขอยู่นิดนึงเพื่อนๆสามารถซื้อหน่วยลงทุนตัวนี้ค่ะได้ไม่เกิน 30% ของรายได้ต่อปีหรือไม่เกิน 500,000 บาทค่ะ กองทุนที่2นะคะคือกองทุน SSF ค่ะเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะสงสัยนะคะว่า SSF เนี่ยมันคือกองทุนอะไรทำไมชื่อมันไม่ค่อยแบบคุ้นๆเลยเนาะมวยก็เหมือนกันค่ะมวยก็ไม่คุ้นเหมือนกันก็เลยคิดว่าน่าจะต้องแชร์ให้เพื่อนๆฟังแล้วค่ะว่า SSF อะคืออะไร SSF เนี่ยมันเป็นกองทุนการออมระยะยาวค่ะที่มาแทน LTF เพราะว่า LTF อะค่ะอายุการลงทุนเขาอะหมดไปเมื่อ2ปีที่แล้วแล้วทีเนี้ยค่ะเราก็มี SSF เนี่ยเข้ามาทดแทนนะคะเพื่อที่ให้การลงทุนหรือว่าการลดหย่อนภาษีของเพื่อนๆเนี่ยได้นับต่อไปเรื่อยๆค่ะซึ่งการลงทุนของ SSF เนี่ยเขาก็มีเงื่อนไขคล้ายๆนะคะกับ LTF ดังนี้ค่ะเงื่อนไขแรกค่ะผู้ลงทุนสามารถที่จะซื้อหน่วยลงทุนได้ไม่เกิน 30% ของรายได้ต่อปีแต่ต้องไม่เกิน 200,000 บาทค่ะเงื่อนไขที่2นะคะผู้ลงทุนเนี่ยต้องถือหน่วยลงทุนตัวนี้นะคะเป็นระยะเวลาไม่น้อยกว่า10ปีค่ะเงื่อนไขที่3นะคะ SSF เราซื้อปีไหนเราสามารถใช้ลดหย่อนภาษีได้เฉพาะปีนั้นเท่านั้นนะคะแล้วกองทุน SSF เนี่ยมันเหมาะกับใครบ้างคนแรกเลยนะคะก็คือคนที่ยังมีอายุไม่เยอะมากค่ะหรือว่าคนที่มีอายุน้อยกว่า50ปีนั่นเองค่ะคนที่2นะคะเหมาะกับคนที่มีรายได้ไม่ได้เยอะมากค่ะหรือว่าเป็นรายได้ที่อยู่ในขั้นปานกลางนะคะแต่ว่าต้องการที่จะทำการลดหย่อนภาษีในปีนั้นๆค่ะส่วนคนที่3นะคะเป็นคนที่มีรายได้ต่ำกว่า 666,667 บาทของปีภาษีนั้นๆค่ะ SSF เนี่ยเขาไม่ได้มีกำหนดนะคะว่าขั้นต่ำต้องซื้อเท่าไหร่แต่ว่ามีกำหนดว่าเพื่อนๆต้องถือครองอย่างน้อยคือ10ปีนะคะ10ปีนะคิดดูดีๆว่าเราจะซื้อเป็นกองทุนไหนกองทุนที่3แล้วนะคะกองทุนนี้นะคะชื่อกองทุนสำรองเลี้ยงชีพค่ะหรือว่า Provident Fund นะคะกองทุนนี้เราสามารถที่จะสะสมได้ไม่เกิน 15% ของรายได้ต่อปีหรือไม่เกิน 500,000 บาทนี่เองค่ะและข้อสุดท้ายนะคะคือข้อที่4ค่ะข้อที่4เนี่ยไม่ใช่กองทุนนะคะแต่ว่าเป็นประกันค่ะทำไมว่าถึงไม่นำไปรวมกันกับประกันเมื่อสักครู่นี้นะคะเพราะว่าประกันตัวนี้ค่ะเป็นประกันการลงทุนเราเรียกประกันตัวนี้นะคะว่าประกันชีวิตแบบบำนาญซึ่งประกันตัวนี้นะคะเพื่อนๆสามารถซื้อได้ไม่เกิน 15% ของรายได้ต่อปีค่ะหรือไม่เกิน 200,000 บาทนั่นเองนะคะแต่ว่าประกันชีวิตแบบบำนาญกับกองทุนต่างๆที่ม้อยพูดมาทั้งหมดอ่ะมันต่างกันยังไงอ่ะเอ๊ะจริงๆว่าก็สงสัยเหมือนกันนะว่ามันต่างกันยังไง เดี๋ยววันนี้ว่าจะไขข้อสงสัยให้ค่ะว่ามันต่างกันยังไง ประกันชีวิตแบบบำนาญเนี่ยค่ะคือประกันที่เน้นผลตอบแทนมากกว่าการคุ้มครองค่ะ ซึ่งประกันที่เน้นความคุ้มครองอะค่ะก็จะเป็นประกันชีวิตแบบการออมเงินหรือว่าประกันสุขภาพประกันอะไรต่างๆใช่ไหมคะซึ่งประกันเหล่านั้นเนี่ยทางบริษัทประกันอะจะให้เงินเรากลับคืนมาโดยที่เขาจะเรียกว่าเป็นเงินคืนแต่ว่าประกันชีวิตแบบบำนาญเนี่ยทางบริษัทประกันค่ะเขาจะเรียกเงินที่เขาให้เรากลับคืนมาเรียกว่าเงินบำนาญเนี่ยค่ะมันจะเป็นข้อแตกต่างระหว่างประกันทั่วไปกับประกันชีวิตแบบบำนาญนะคะซึ่งประกันชีวิตแบบบำนาญเนี่ยมีเงื่อนไขอะไรบ้างข้อแรกนะคะประกันตัวนี้ค่ะจะไม่มีเงินคืนให้ในระหว่างที่เรายังอายุน้อยอยู่ซึ่งประกันตัวนี้นะคะเราสามารถที่จะได้รับเงินคืนตามเงื่อนไขของบริษัทประกันนั้นๆแต่ละบริษัทประกันเนี่ยเขาก็ ไม่ได้พูดเหมือนกันนะคะว่าเขาอ่ะจะคืนเงินให้เราตอนเอาอายุเท่าไหร่เพราะคำว่าเกษียณของแต่ละที่ของแต่ละองค์กรก็ไม่เหมือนกันบางบริษัทประกันเขาก็ให้เราคืนตอนอายุ 55-85 บางบริษัทเขาก็ให้ 60-80 อันเนี้ยเพื่อนๆต้องไปเช็คดูดีๆนะคะว่าเขามีเงื่อนไขในการจ่ายเงินบำนาญยังไงบ้างนะคะประกันตัวนี้นะคะต้องเป็นประกันชีวิตแบบบำนาญที่มีระยะเวลาในการคุ้มครอง10 ปีขึ้นไปค่ะและเงื่อนไขที่สำคัญเลยนะคะต้องเป็นประกันชีวิตแบบบำนาญค่ะที่มีวงเล็บท้ายด้านหลังนะคะว่าเป็นบำนาญแบบลดหย่อนได้ถ้าไม่มีนะคะแอด อย่าพึ่งนะอย่าเพิ่งตัดสินใจอยากให้ลองดูประกันตัวอื่นก่อนที่มันสามารถลดหย่อนภาษีได้จริงๆเราจะได้เอามาลดหย่อนภาษีในปีบัญชีนี้ได้นะคะทั้งหมดทั้งมวลเลยนะคะทั้งกองทุน3ตัวประกัน1ตัวทั้งหมดเป็น4ตัวนี้นะคะรวมกันแล้วนะคะเราสามารถที่จะเอามาใช้ลดหย่อนภาษีได้ไม่เกิน 500,000 บาทค่ะเพื่อนๆคำนวณกันดีๆนะคะไม่อยากให้หลุดจริงๆอะของปีนี้อย่างที่บอกไปตอนแรกนะคะเพื่อนๆสามารถที่จะเลือกรูปแบบการลดหย่อนภาษีได้ตามความเหมาะสมของตัวเองเลยค่ะแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะคะมีคำถามสงสัยแหละก็คอมเมนต์มาดูนะไม่รู้ว่าจะตอบได้ไม่ได้ถ้าตอบไม่ได้ก็ไม่ตอบเด้ออ๋ออีกนิดนึงอย่าลืมไปยื่นภาษีกันนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย